สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำพล่าขนมจีน รสชาติจัดจ้านเข้มข้น น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ เตรียมส่วนผสมทุกอย่างให้พร้อมค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ นำกุ้งกับปลาหมึกไปลวกให้สุกเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ น้ำเดือดได้ที่นำกุ้งลงไปลวกเลยค่ะ ลวกให้สุกดีเลยนะคะ กุ้งสุกได้ที่ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ แล้วนำปลาหมึกลงไปลวกต่อนะคะ ปลาหมึกสุกดีแล้วตักขึ้นพักไว้ค่ะ มาทำส่วนของน้ำปรุงกันต่อค่ะ น้ำตาลมะพร้าว1ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นคนให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ น้ำตาลละลายดีแล้วบีบมะนาวลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยผงชูรส1/2ช้อนชาค่ะ ใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นคนส่วนผสมให้ละลายดีเลยค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูเขียวแดงซอย2ช้อนโต๊ะค่ะ ใบมะกรูดซอย1ช้อนโต๊ะค่ะ หอมแขกซอย2ช้อนโต๊ะค่ะ ตะไคร้ซอย1ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยกุ้งลวกนะคะ ประมาณ10ตัวค่ะ ปลาหมึกลวก 6-7 ชิ้นนะคะ ใครชอบทานปลาหมึกกับกุ้งนะคะ สามารถใส่เพิ่มได้นะคะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่เส้นขนมจีนลงไป150กรัมค่ะ ตัดให้สั้นก่อนนะคะ แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ชิมรสชาติตามต้องการได้เลยนะคะ เมื่อเราได้รสชาติตามต้องการแล้วนะคะ ใส่เป็นต้นหอมผักชีซอยลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูพล่าขนมจีน รสชาติจัดจ้านเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ